ก็กราบสวัสดีนะครับทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MARCHMARCH STUDIO ครับ ในหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็มีผู้คนนะครับเข้ามาใช้บริการติดตั้งมอดกับทาง MARCHMARCH STUDIO นะครับอย่างล้นหลามนะครับ ตรงนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างมากนะครับ ใครสำหรับใครนะครับที่ยัง ไม่ได้ติดตั้งมอด นะครับ หรือว่าติดตั้งมอดตำรวจไม่เป็นนะครับ ซึ่งนะครับพี่มาร์ทก็มีวิธีการ นะครับ ดังนี้นะครับให้เรานะครับติดต่อเพจนะครับ ที่แฟนเพจนะครับนะถ้าใครอยากได้มอดตำรวจอย่างปังปุริเยวาตานาเบะไอโกะเลยนะนะครับผมนะแล้วก็คลิก ที่แฟนเพจนะครับ ปั้งเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าของ Facebook นะครับแฟนเพจ MARCHMARCH STUDIO นะครับสำหรับคนนะครับที่อาจจะไม่เชื่อใจนะครับใน ความน่าเชื่อถือของเพจนะครับ เราก็มีรีวิวจัดรีวิวมาให้นะครับผมนะครับ กดตรงรีวิวตรงนี้นะครับผม นะตรงนี้ก็จะโชว์นะครับผม บุคคลที่มาใช้บริการนะครับผม นะอันนี้สามารถเข้ามาดูได้นะครับผม นะก็ทำมาเป็นสิบ สิบคนแล้วนะครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ ไม่ละเว้นกันเลยนะครับผมนะนะครับ วิธี การนะครับถ้าจะเข้าติดตั้งนะครับก็นะครับสงสัยนะครับ ก็คลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ เรากดตรงนี้นะครับผมนะ ก็จะมีบอทตอบปัญหาให้อัตโนมัติเลยนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับ ซึ่ง บริการของเรานะครับก็เป็นบริการการ ช่วยการลงมอดนะครับผมนะ ซึ่งพี่ก็ มีการวิจัยนะครับว่าต้องใช้ปุ่ม ไหนนะครับ ในคีย์ลัดอะไรยังไงนะครับ เพื่อให้ปุ่มไม่ชนกันนะครับ อันนี้ก็คือพี่นะครับก็ได้ผ่านจากการเล่นนะครับ มากกว่าร้อยครั้งนะครับนะ นะครับของพี่นะครับผมนะประสบการณ์นะครับในการลงนะครับ จนคอมพิวเตอร์ต้องต้องลง Windows ใหม่นะครับห้ารอบ นะครับผมนะตอนนี้เราก็นะครับ คิดว่าเราจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้ลูกเพจนะครับ หรือว่า คนที่ คิดจะลงเองนะครับ แต่ไปไม่รอดนะครับ นะครับ ก็มาตรงนี้เถอะนะครับ ผมรับรองว่าคุ้มนะครับผมนะแล้วก็ไปที่สามขีดนะครับผมแล้วก็ถามนะครับบอทก็จะตอบคำถาม นะครับผมนะนะก็จะมี ข้อมูลนะครับ แล้วก็สำหรับการจ่ายเงินนะครับ จะจ่ายทางไหนนะครับ ก็สามารถกดได้ตรงนี้ครับ เราก็สามารถเลือกเป็น Internet Banking ก็ได้นะครับ หรือ True Money Wallet นะครับ ก็ทักมานะครับ แล้วก็จะทำการส่งนะครับ หมายเลข ให้นะครับผมนะต้องแนะนำว่าถ้า ทักมาก็นะครับเอ่อก็ ควรทำธุรกรรม ให้เร็วหน่อยนะครับเพื่อที่ทางเพจจะได้เตรียมตัวนะครับผมนัดหมายนะครับนะ นะครับ หลังจากจ่ายไปนะครับเราก็ต้อง ทำตามนะครับว่าเราก็จะมีโปรแกรมให้ดาวน์โหลดนะครับผม นะซึ่งในเพจของเราก็เดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็เข้า Discord นะครับผมนะ ซึ่ง Discord นะครับ ก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดด้วยแล้วก็ ติดตั้งนะครับ ผ่านทางช่องทางนี้เราก็สามารถคุยกันได้นะครับผมนะเข้ามาเราก็อ่านกฎก่อนนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคอร์สนะครับที่มีเหมือนใน Facebook เลยนะครับผมราคานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะอัปเดต นะครับผมนะ ซึ่งแต่บางอย่างพี่ก็จะลดให้นะครับเพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอมหรือว่าช่วงเทศกาลพิเศษนะครับก็จะมีการลดให้ นะครับผมนะ แต่ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผม นะแล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่ออ่านกฎทั้งหมดนะครับเราก็จะไปติ๊กหมายเลขหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ข้างล่างนะครับของกล่องนี้นะครับบอทก็จะได้มอบยศอัตโนมัตินะครับซึ่งนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับหลายคนน่าเสียดายเหลือเกินนะครับที่ไม่เคยอ่านกฎอะไรเลยนะครับผมนะ นะครับก็เสียดายนะครับก็เข้ามาได้แค่สองหน้านี้เท่านั้นนะครับนะซึ่งช่องนะครับ ของพี่มันนะครับก็ได้รับฟังความคิดเห็นอย่างเปิดใจกว้างนะครับเราก็เปิดช่องเสนอไอเดียนะครับผมนะให้ให้มานะครับ แสดงความคิดเห็นกันว่าอยากให้พี่มาทำอะไรนะครับแล้วก็ช่องพวกนี้นะครับก็จะเป็นช่องของ เอ่อของ Discord เรานะครับที่สามารถเข้าได้ นะครับแล้วก็ช่องขอเพลงก็ได้ด้วยครับก็สามารถ ขอเพลงมาได้ตรงนี้นะครับก็ ไว้มาเป็น สมาชิก Discord ของเรานะครับก็จะได้รู้นะครับว่าใน Discord เราทำอะไรบ้างนะครับผมนะ แล้วก็มีสิทธิ์โหวตได้ด้วยนะครับอ่าอันนี้สิทธิพิเศษเนาะนะครับสำหรับ ชาว Discord นะครับผมของ MARCHMARCH STUDIO ก็มาได้นะครับผมสำหรับใครที่สงสัยว่าพี่มาร์ทครับทำไมตั้งราคาประมาณนี้ครับเพราะว่าเนื่องจากว่า ต้องใช้เวลาในการทำค่อนข้างนานมากครับบางเคสนะครับก็ สามถึงห้า ชั่วโมงนะครับแล้วแต่เคสนะครับผมนะซึ่งพี่คิดว่านะครับ ลงติดตั้งมอดกับทาง MARCHMARCH STUDIO นะครับหวังว่าทุกคนคงจะไม่ผิดหวังนะครับเพราะเนื่องจากว่าเรามีการวิจัยปุ่มนะครับอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับแล้วก็ ผ่านประสบการณ์มาโชกโชนนะครับก็จะรู้ว่ามอดตัวไหนไม่ดีต่อมอดต่อ LSPDFR นะครับมอดตำรวจนะครับตัวภารกิจไหนเล่นได้นะครับผมนะ หรือมอดเสริมอะไรพวกนี้นะครับผมนะผมก็จะลองมาแล้วทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับ สำหรับใครที่ ยังลังเลอยู่นะครับ ว่าจะติดตั้งดีไหมนะครับผมนะก็อ่านรีวิวนะครับผมนะหรือไม่ก็นะครับเข้ามาใน Discord ก่อนก็ได้นะครับผมนะก็หวังว่านะครับคงมาได้ใช้บริการกันนะครับผมนะรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่าหลายคนนะครับที่มาติดตั้งนะครับในคอร์สพรีเมียมนะครับ ลองว้าวกันทั้งนั้นเลยครับโอ้โห mod เด้งเพียบเลยครับนะครับโอ้ยสิบ ยี่สิบ mod up อะครับผมประมาณนี้ นะครับผมนะครับก็ ส่วนคนที่เป็นลูกค้านะครับเมื่อทำการโอนเงินเสร็จนะครับก็ให้เข้ามาที่ ตรงช่อง นี้นะครับผมนะช่องติดต่อสำหรับ มอดนะครับผม นะครับก็แล้วก็เข้าช่อง เสียงตรงนี้ครับ ซึ่ง บนช่องแชทนะครับผมนะก็จะมี ลิงก์นะครับสำหรับในการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับที่ใช้ในการควบคุมทางไกล ด้วยนะครับผมนะ ก็ให้ทำตาม description ข้างบนนะครับ แล้วก็สามารถพูดคุยได้นะครับโดยการตั้งไมค์นะครับผมนะอยากจะให้ ทำการตั้งไมค์โดยที่ไปที่ตั้งค่านะครับ หลังจากนั้น นะครับไปที่ เสียงและวิดีโอนะครับผมให้กดเป็นตรวจจับเสียงนะครับผมนะ ไม่ได้กดเพื่อพูดคุยนะเพราะว่าอันนี้จะไม่สะดวกนะครับผมในการ พิมพ์อะไรต่างๆนะครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ